สวัสดีครับตี้ธนเวชนะครับจากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพ JOK Good ครับก็วันนี้นะครับมีคำถามนะครับมีคนพิมพ์ถามมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าตัวลูกตาลเนี่ยสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือ ทาน ได้นะครับ ตัวลูกตาลนะครับจัดว่าเป็นอีกผักผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะจำแนกเป็นชนิดไหนดีแต่ว่าถือว่าเป็นตัวที่มีค่าโพแทสเซียมค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยก็สามารถที่จะทานได้นะครับแต่อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของการนำไปรับประทานนิดนึงเพราะว่าบางคนจะทานในลักษณะเป็นลูกตาลลอยแก้วอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นไตด้วยเป็นเบาหวานด้วยนะครับก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับในเรื่องของทานคู่กับน้ำเชื่อมนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับว่าผักนั้นผลไม้นี้ทานได้หรือไม่นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาถามด้านล่างได้เลยนะครับก็เดี๋ยวถ้าคำถามไหนที่ตี้ยังไม่เคยทำคลิปเดี๋ยวตี้จะไปหาข้อมูลแล้วนะครับแล้วก็นำมาทำคลิปให้ทุกท่านทราบกันว่ามันทานได้หรือไม่นะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.